สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แอฟ ทักษอรประกาศมีคนทำให้ใจเต้นแล้วเล่าถึงอดีตหากย้อนไปได้จะไม่ทำตัวแข็งแกร่งหลายคนคงทราบกันดีว่าขณะนี้ทางด้านแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนั้นได้ครองตัวเป็นโสดมานานหลายปีแล้วหลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งปัจจุบันทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้ดูแลลูกสาวน้องปีใหม่พร้อมกับเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้งและต้องบอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ของแอฟ ทักษอรนั้นเรียกได้ว่าฮอตสุดๆเพราะมีงานเข้ามารุมเพียบล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาเล่าประสบการณ์ความรักผ่านบทเพลงกับการให้สัมภาษณ์เป็นแขกรับเชิญคนแรกของ Songs About บนจุก Rooms โดยทางด้านแอฟ ทักษอรได้กล่าวว่าชอบเพลง Shallow ของ Lady Gaga และ Bradley Cooper แต่ในชีวิตไม่มีผู้ชายที่ไหนมาถามว่าเหนื่อยไหมเหมือนในเพลงเพราะจริงๆคอนเซปต์ทั้งหมดของเพลงนี้คือเธอเหนื่อยไหมล่ะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ผู้ชายก็พยายามผู้หญิงก็เจออะไรมามากมายกว่าจะมาถึงจุดนี้จริงๆที่เราชอบความหมายลึกๆของเพลงนี้ไม่ใช่ว่าเราเหนื่อยจังเลยหรือโดนแรงกดดันอะไรชีวิตเราผ่านอะไรมาหมดแล้วเรามาไกลกว่าที่ชีวิตจะเจ็บปวดจากคนรอบข้างจากเสียงสะท้อนทั้งหลายในชีวิตมันทำอะไรเราไม่ได้แล้วแต่ที่ชอบเพราะเป็นเพลงที่แปลกเหมือนกันเพราะฟังแล้วให้ทั้งความรู้สึกเศร้าแต่ก็มีความแข็งแรงอยู่ในนั้นอยากให้แอฟ ทักษอรพูดถึงคนที่ตัวเองปลื้มบ้างแอฟตอบว่าถ้าพูดถึงคนในสเปคอย่างสมัยวัยรุ่นเราก็จะชอบคนที่มี character อย่างเลโอนาร์โด ดิคาปริโอ แอชตัน คูเชอร์หรือแบรดลีย์ คูเปอร์เราไม่ได้ชอบคนหล่อเนี้ยบแต่ชอบคนดูมีเสน่ห์ดูฉลาดดูกบฏคนหน้าตาดื้อๆคนดีเราเก็บไว้เป็นเพื่อนแต่ปัจจุบันเราไม่ได้ชอบแบบนั้นแล้วนะเราชอบกงยูแล้วนะถามว่าสมมติว่ากงยูต่อสายหาแอฟ ทักษอรแล้วชวนไปอยู่ด้วยล่ะแอฟตอบว่าจะรออะไรล่ะคะจริงๆแอฟชอบโซจีซบด้วยนะแต่ว่าเขามีแฟนแล้วเขาแต่งงานแล้วเหลือกงยูนี่แหละที่ยังไม่ได้แต่งงานเขาจะแต่งได้ยังไงล่ะแอฟยังอยู่นี่อยากไปเกาหลีมากไปรับบทเป็นอาจุมมากก็ได้เห็นเขาเล่นซ้ำๆคนเดิมๆกันอยู่เราไปเป็นนักแสดงหน้าใหม่ให้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ